สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีการต่อที่ชาร์จ USB ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ต่อผ่านรีเลย์และไม่ผ่านรีเลย์นะครับ ก่อนที่จะมาต่อนะครับ ทดสอบตัวนี้นะครับ ผมต่อนะครับ ตัวนี้นะเป็น USB นะครับ บวกสีแดงนะครับ เข้าบวกแบตเตอรี่ ลบสีดำนะครับ เข้าลบแบตเตอรี่ ทีนี้มาดูนะครับว่ามันออกกี่โวลต์นะครับ ตัวนี้มันเขียนไว้ว่า 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ อ่ะมาลองตัวนี้นะครับ เป็นตัววัดนะครับ ว่ากระแสมันจะออกเท่าไหร่นะครับ แรงดันออกเท่าไหร่ครับ ลองดูครับ <coughs> เห็นไหมครับ ออก 5 โวลต์นะครับ กระแสชาร์จอยู่ที่แอมป์กว่าๆนะครับ ชาร์จแบตเข้านะครับ เห็นว่าเป็นสีเขียวอยู่นะครับ แสดงว่าต่อ 12 โวลต์เข้าไปเลย แล้วมันสามารถชาร์จแรงดันออกที่ 5 โวลต์นะครับ เหมือน power bank ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวลองต่อ power bank ดูนะครับ ต่อ power bank มันก็จะออก 5 โวลต์เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ชืบนะครับ เห็นไหมตัวนี้ก็เนี่ย4โวลต์กว่า 5 โวลต์นะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับ ทีนี้วิธีการต่อครับ เราจะต่อแบบไม่ผ่านรีเลย์กับผ่านรีเลย์นะครับ ตัวล่าง เดี๋ยวนะเอาตัวนี้ลบไปก่อนนะครับ <coughs> หลักการเดียวกันหมดนะครับ แต่ที่รถหน้างานนะครับ จุดที่เราต้องหาคือไฟขั้วบวกจากสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวล่างไม่ผ่านรีเลย์ตัวบนผ่านรีเลย์เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูทั้ง 2 แบบนะครับ ในคลิปนี้เลยทีเดียวจบนะครับ ขั้วบวกจากสวิตช์กุญแจเราหายังไงครับ เราต้องมีมิเตอร์นะครับ ห้ามเดานะครับ ห้ามแบบว่าเฮ้ยไปดูคลิปมารถรุ่นเดียวกันเลยสายไฟเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ไปซื้ออุปกรณ์มาต่อเหมือนกันนะครับ บางคนต่อได้ บางคนต่อแล้วพังรถสตาร์ทไม่ติดก็มีนะครับ เอาหลักการไปนะครับ แล้วไปวัดนะครับ อย่าเดาอย่าลอกนะครับ <laughs> ผมเจอมาแล้ว <laughs> รถพังเลยนะครับอ่ะเริ่มต้นนะครับ เรามาวัดที่ตั้งย่านนะครับ DC 20 นะครับ เราวัดแบตเตอรี่เราก่อนนะครับขั้วลบนะครับ คีบเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับสายมิเตอร์เนี่ยนะ บวกลบนะครับ คีบเข้าไปที่บวกลบแบตเตอรี่นะครับ เห็นป่ะเราจะหาไฟ 12 โวลต์นะครับ เมื่อเราเอาขั้วบวกไปแตะเนี่ย มัน 12 โวลต์ปุ๊บ มันจะขึ้นมานะครับ อ่ะ ทีนี้ในรถเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับปึ๊บ สวิตช์กุญแจครับ ตัวนี้เดี๋ยวขอดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ มันมีหลายรูปแบบนะครับ 2 สาย 3 สาย 4 สาย หรือเป็นมัดๆยังไงก็ตามนะครับ เราต้องหาสาย 1 สายนะครับ ที่ เราไม่ต้องรู้นะครับว่าวงจรเดิมมันต่อยังไงนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เรา on สวิตช์กุญแจนะครับ มันจะกี่แก๊กก็ตาม on แก๊ก1 2 3 4เนี่ย ไฟ 12 โวลต์ต้องออกมาเส้นนั้นนะครับ ดูนะ พอผม off นะครับoff คีบเป็น0นะครับเห็นปะดูที่มิเตอร์นะครับเมื่อผม on นะครับมิเตอร์จะ12นะครับ แสดงว่าเราเจอสาย12โวลต์ที่เราต้องการแล้วนะครับเส้นนี้ต้องวัดนะครับอย่าเดาอย่าลอกนะครับถ้าต่อผิดเส้น เฮ้ย จบไม่สวยก็มีนะครับอ่ะเราได้มาแล้วนะครับ12โวลต์ เอาถ้า3เส้นวัดยังไงครับ ส่วนนี้ เราไม่ต้องสนใจนะครับว่าที่รถมันต่อยังไงนะครับแต่เราสนใจที่เมื่อไหร่ที่เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกไปก่อน ชึบนะครับอ่ะ ลองสวิตช์สายเยอะๆดูแล้วกัน ลองวัด เดี๋ยวนะเห็นปะ เดี๋ยวผม off กันปึ๊บวัดสีขาวนะครับอันนี้เป็นสวิตช์2แก๊กนะ แก๊กแรก12แก๊ก2ก็12พอ off เป็น0เนี่ยแหละสายที่เราต้องการนะครับลองวัดสายอื่นเล่นดูนะครับ สีเขียว แก๊กแรกเอา0ว่ะ แก๊ก2 12อันนี้แสดงว่าเราไม่เอานะครับเพราะว่าสมมุติเรา on แก๊กแรกเนี่ยไม่มีไฟจ่าย on แก๊ก2ค่อยมีไฟจ่ายนะครับแต่ สีขาวเนี่ย ไม่ว่าจะ on แก๊ก1เราก็ชาร์จได้แก๊ก2เราก็ชาร์จได้นะครับยังไงก็มีไฟจ่ายออกมาเพราะฉะนั้นแล้วเราได้สายเส้นที่มี12โวลต์จ่ายตลอดตอนที่เรา on นะครับเพราะ off มันจะเป็น0นะครับอ่ะอันนี้จบแล้วนะครับพูดเยอะนิดนึงนะครับตรงนี้ ห้ามพลาดนะครับ ปึ๊บได้12โวลต์จากสวิตช์กุญแจมาแล้วนะครับอันนี้ก็ง่ายๆเลยเมื่อกี้เราสีแล้ววะสีขาวใช่ป่ะ ที่มันมี12โวลต์ตลอดอะ จากนั้นนะครับอันนี้เราจะแท็บสายออกมานะครับจะจ้ำมายังไงก็ได้นะครับจากวงจรเดิมนะจะปอกสายแล้วเอาสายพันมานะครับหรือมีตัวแบ่งไฟออกมานะครับเดี๋ยวนี้มันมีคีบปุ๊บนะครับแล้วมันก็จะไปแตะไฟออกมานะครับอ่ะยังไงก็ได้ให้ดึงไฟ12โวลต์จากสายที่เราหามานะครับปุ๊บ เราได้มาแล้วนะครับอันนี้เป็นวงจรเดิมเมื่อไหร่ที่เราต่อวงจรเพิ่มนะครับ จากหลังสวิตช์กุญแจจะคือวงจรใหม่ของเราแล้วให้ทำการต่อฟิวส์นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดวงจรใหม่เรามีปัญหามันจะไปตัดวงจรที่ฟิวส์ก่อนนะครับฟิวส์จะขาดมันจะไม่ลามกลับไป ทำให้วงจรเดิมวงจรใหญ่ในรถเสียหายมันจะมาพังตรงที่ฟิวส์ของเราก่อนนะครับจากฟิวส์เราจะต่อเข้าบวกโดยตรงเลยก็ได้หรือเราจะต่อเข้ากับสวิตช์ on off ก่อนก็ได้นะครับอ่ะ ผมลองต่อเข้ากับสวิตช์ on off ให้ก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับ เพื่อ ถ้าต่อตรงไปเลยเนี่ย มันจะทำงานตลอดมันจะมีไฟเข้าตลอดเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อ่ะต่อผ่านสวิตช์นะครับจากฟิวส์เข้าสวิตช์ ถ้าไม่เข้าสวิตช์มันจะเป็นยังไงครับอันนี้เข้าสวิตช์ก่อนนะครับแล้วเราก็เนี่ย เป็นบวกลบนะครับ ตัวนี้บวกต้องเข้าแดงนะครับจากสวิตช์ สีไหนก็ได้นะครับสวิตช์สั่งงานเนี่ยสวิตช์ on off เราเนี่ย ทีนี้เราต้องเอาเข้าบวกนะครับจากสวิตช์ต้องเข้าบวก นะครับจากนั้นขั้วลบนะครับสายสีดำเนี่ยเข้ากาวนะครับ กาวแบตเตอรี่หรือกาวตัวถังนะครับ ชึบนะครับปึ๊บนะครับทีนี้พอผม on นะครับ on สวิตช์ปึ๊บ ตัวนี้จะติดนะครับถ้าไม่ติดแสดงว่าสายไม่ถึงเดี๋ยวผมขอไล่ก่อนนะครับ ปึ๊บมันจะมีสายบางเส้นที่ต่อไม่ถึงนะครับ ชึบ บวก อ๋อไม่ใช่ ลืม on สวิตช์กุญแจ นะพอ on สวิตช์กุญแจนะครับแก๊กแรกนะครับ on สวิตช์ตัวนี้ปุ๊บนะครับไฟชาร์จจะติดนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้มันดับก่อน <laughs> อ้าวเนี่ยนะครับติดปุ๊บนะครับทีนี้ถ้าเราไม่ต่อสวิตช์กุญแจ ต่อตรงไปเลยนะครับต่อตรงไปเลยไม่มีสวิตช์นะครับหลอดไฟตรงนี้จะติดตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับถ้าสมมติกลางคืนเราไม่ชาร์จแล้วเรารำคาญแสงนะครับต่อสวิตช์เพิ่มไปนะครับปิดปุ๊บ มันก็จะดับนะครับพอเราจะชาร์จเราก็ค่อย on สวิตช์เพิ่มนะครับหรือเราจะใช้ตัวมันเองก็ได้นะครับลองดูนะ ตัวมันเองก็มีสวิตช์นะครับผมจะ ปลดสวิตช์ตัวนี้ออก ปลดสวิตช์ที่เราต่อเพิ่มออกนะครับทีนี้เรามาใช้ตัวมันเองนะครับ ตัวมันเองมาต่อเข้าตรงนี้เลย ชึบหนึ่งขา ชึบหนึ่งขานะครับ on สวิตช์กุญแจแก๊กไหนก็ได้แก๊ก2ก็ได้นะครับเนี่ย on มาแก๊ก2นะครับพอเรา on สวิตช์ตรงนี้ปุ๊บ USB ก็ติดนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ off on นะครับแต่ทีนี้นะครับถ้าใครกลัวว่าเฮ้ยมันจะดึงกระแสจากสวิตช์กุญแจเยอะเกินไปนะครับอยากต่อรีเลย์นะครับให้ไปดึงกระแสจากแบตเตอรี่นะครับตรงนี้มันจะดึง บวก12จากแบต โดยตรงนะครับ อ่ะอันนี้ต่ออย่างไงอันนี้จบแล้วนะครับหา12โวลต์จากสวิตช์กุญแจต่อฟิวส์ต่อผ่านสวิตช์แยกหรือสวิตช์ในตัวมันเองถ้ามีนะครับแล้วเราก็ค่อยต่อเข้าขั้วบวกขั้วลบตรงนี้อย่าพลาดนะครับตรงนี้เป็นไฟบวกนะ บวกมานะครับเราหาไฟบวก12โวลต์นะครับผ่านตรงนี้เป็นบวกหมดนะครับบวก บวกเส้นนี้บวกทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเข้าบวก <coughs> บวกของ USB นะครับบวกแดงนะอย่าพลาดนะครับ บวกลบต้องให้ตรงอ่ะทีนี้วงจรนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผม ก็เป็นฟิว นี้ตัวที่1ตัวที่2นะครับไป เหมือนเดิมครับจากสวิตช์กุญแจหาขั้วบวกให้เจอนะครับเราได้แล้วขั้วบวกที่ ออกจากสวิตช์กุญแจ2แก๊กนะครับเราก็แท็บเพิ่มออกมานะครับจากสวิตช์กุญแจนะ จากนั้นต่อเข้าฟิวส์นะครับ ปึ๊บ จากฟิวส์นะครับจากฟิวส์มาเข้าสวิตช์นะครับ จากฟิวส์ มาเข้าสวิตช์นะครับสวิตช์ก็ใช้สวิตช์ของตัวมันเองหรือ สวิตช์แยกก็ได้นะครับมันก็จะมี2สายนะครับต่อสายไหนก็ได้นะครับอันนี้ SW เนี่ยเป็นสวิตช์นะครับ เขียวก็ได้ดำก็ได้นะครับ ชุบ จากสวิตช์อีกขาหนึ่งเข้า85รีเลย์ครับ เป็นรีเลย์ Bosch นะครับ เข้า85รีเลย์ Bosch นะครับ85รีเลย์ Bosch ของเราเป็นสีขาวครับ สีขาวนี่มาเข้าสวิตช์อีกหนึ่งขา ขาสวิตช์ ที่เหลือ เข้า85นะครับจากนั้น86นะครับ86รีเลย์ Bosch ของเรานะครับเส้นนี้86เข้ากาวนะครับกาวตัวถังหรือขั้วลบ แบตเตอรี่นะครับตามนี้ จบแล้วนะครับจากสวิตช์กุญแจผ่านฟิวส์ผ่านสวิตช์เข้า8586นะครับจากนั้นนะครับเราจะดึงไฟ จากแบตเตอรี่12โวลต์ผ่านฟิวส์ผ่าน30ไป87มาเข้านะครับลูปนี้มันจะดึงไฟจากแบตเตอรี่โดยตรงนะครับเข้าไปจ่ายให้ที่ ตัวชาร์จ USB เรานะครับวิ่งมานี่ฟื้บไปนี่นะครับจากบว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 กนะครับ ย้อนกลับมาลบครบวงจรนะครับ จาก12โวลต์นะครับแบตเตอรี่เราก็ดึงมาใหม่เลยนะครับ12โวลต์แบตเตอรี่เราก็ ต่อวงจรใหม่ให้เพิ่มฟิวส์ครับ ต่อวงจรใหม่ภายในรถให้เพิ่มฟิวส์นะครับปึ๊บ ใส่ฟิวส์จาก12นะ นี่นะครับใส่ฟิวส์ อีกขาหนึ่งของฟิวส์นะครับวิ่งไปไหนครับวิ่งมานี่ปึ๊บเข้า30รีเลย์ Bosch ครับ30รีเลย์ Bosch ของผมสีดำนี่เส้นนี้นะครับจากฟิวส์เข้า30ฟึบฟิวส์เข้า30รีเลย์ Bosch นะครับ หลุดซะแล้ว ชึบ นะครับ ถึงนี้ละจากนั้นนะครับ87เรามี2เส้น แดงกับน้ำเงิน นะครับเนี่ยเส้นไหนก็ได้นะครับผมเลือก87สีแดงนะครับ87สีแดงวิ่งไปไหนครับวิ่งไปเข้าขั้วบวก USB 87 นะครับ วิ่งไปเข้าบวก USB บวก USB เส้นสีแดงครับ จาก 87 มาเข้านี่ ปุ๊บนะครับ จากนั้นครับเราก็จะเหลือขั้วลบนะครับ ก็วิ่งเข้ากาวตัวถังหรือ ขั้วลบแบตเตอรี่นะครับ ปึ๊บ อ่ะ พอเราเดี๋ยวนะเห็นชัดก่อน พอเรา on สวิตช์ตัวนี้ปุ๊บนะครับสวิตช์กุญแจ on สวิตช์สั่งงานนะครับรีเลย์ทำงานครับผลักให้ขา 30 ไป 87 นะครับ ไฟที่วิ่งจาก 12 โวลต์มานี่นะครับปึ๊บมา 30 นะครับ พอรีเลย์ผลักปุ๊บมันจะวิ่งไป 87 นะครับ จาก 87 นะครับ มันจะจ่ายเข้าที่ขั้วบวก USB นะครับ กลับมาครบวงจรที่ขั้วลบนะครับ มา ลองดูครับ ลองดูครับ มี สวิตช์สั่งงานของมันนะครับ แล้วก็สวิตช์กุญแจนะครับ on แก๊กแรกก็ได้นะครับ on แก๊กแรก พอ on ตัวนี้ครับ USB ต้องติดนะครับปุ๊บนะครับ เห็นไหม นะครับ off ครับ แก๊ก2นะครับ ปุ๊บนะครับ on ครับ ใช่ไหมครับ เราจะแก๊กไหนมันก็มีไฟนะครับ เพราะว่า เราวัดแล้วนะครับว่าเราต้องการ เส้น สีนี้นะครับที่มีไฟ 12 โวลต์ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับที่ผมวัดให้ดูนะครับ 12 โวลต์แก๊กไหนก็ 12 โวลต์ความหมายคือเนี่ยเราจะ on แก๊กไหน ตัวนี้ก็ทำงานนะครับ ทีนี้มาลองดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปแก๊ก2นะครับ แล้ว on ปุ๊บนะครับ แล้วลองเสียบชาร์จ เสียบชาร์จ เสียบชาร์จ สายชาร์จอยู่ไหนวะ ฟืบนะครับ ตัวนี้ ทีนี้ลองดูนะครับว่ามันจะออก 5 โวลต์จริงไหมนะครับ เสียบชาร์จนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมา 5 โวลต์กว่าๆนะครับ 1.3 แอมป์นะครับ แอมป์กว่านะครับ นี่ สีเขียวเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันเป็นวงจรง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากจนเกินไปค่อยๆไล่นะครับ ถ้าใครไม่ต่อผ่านรีเลย์อันนี้ ผมไม่ฟันธงนะครับ แล้วแต่จะเลือกเลย ไม่ผ่านรีเลย์วงจรนี้นะครับ ผ่านรีเลย์ต่อวงจรนี้นะครับ สิ่งสำคัญคือไฟจากสวิตช์กุญแจนะครับ เราจะเลือกให้แก๊กไหนทำงานนะครับ ถ้าทุกแก๊กเลยเราก็ต้อง on สวิตช์กุญแจอันไหนก็ตาม ขานั้นต้องมีไฟ 12 โวลต์จ่ายออกมานะครับ พอ off ขานั้นต้องเป็น0นะครับ ให้เลือกขานั้นมาต่อนะครับ ทั้ง2จุดตรงนี้ จากนั้นนะครับ ตรงนี้คือวงจรเดิมจากสวิตช์กุญแจ เรา tap สายจากสวิตช์กุญแจออกมานะครับ ต่อวงจรใหม่ต้องใส่ฟิวส์นะครับ จากฟิวส์มาเข้าสวิตช์นะครับ จะเป็นสวิตช์ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ วิ่งเข้าขั้วบวกนะครับ จากขั้วลบลงกาวอันนี้ง่ายๆตามนี้ แต่ถ้า อันเนี้ยมันจะดึงไฟจากสวิตช์กุญแจโดยตรงมาใช้เลยนะครับ ก็ต้องลองวิเคราะห์ดูนะครับว่ารถเราเนี่ยไหวไหมนะครับ ถ้ามันดึงมาเยอะๆ มันจะร้อน มันจะมีอะไรเสียหายไหมนะครับ ถ้ากลัวว่ามันดึงตรงนี้แล้วมันเสียหายนะครับ เปลี่ยนมาดึงไฟ 12 โวลต์จากแบตเตอรี่นะครับ เข้าที่โหลด เข้าที่ตัวชาร์จนะครับ มันจะดึงไฟตัวนี้ โดยผ่านรีเลย์เป็นตัวสั่งนะครับ เราก็เอาสวิตช์ตัวนี้มาสั่งรีเลย์ก่อนนะครับ ค่อยเอารีเลย์ไปสั่งไฟจากแบตมาจ่ายโหลดนะครับ ประมาณนี้หลักการมันประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ on สวิตช์กุญแจ on สวิตช์สั่งงานนะครับ รีเลย์ทำงานแก๊ปนะครับ 85 86ทำงานปุ๊บ มันก็จะผลักขาสวิตช์ด้านในตัวมันนะ มารับไฟที่ออกจากแบตเตอรี่นะครับ ที่ผ่านฟิวส์นะครับปึ๊บมาเข้า 30 กระโดดไป 87 นะเพราะมันผลักไปแล้ว จาก 87 ก็เข้าบวกนะครับ จากบวกก็ออกมาครบวงจรที่ขั้วลบประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสายเส้นนี้ถ้ากินโหลดหนักๆ เราใช้สายไฟเส้นใหญ่หน่อยนะครับ ลายนี้นะ ประมาณนี้นะครับ